ฮ่าฮ่าฮ่า แน่นอนว่า คอนเทนต์ในวันนี้ มันจะมีแต่รอยยิ้มแค่นั้นแหละคุณผู้ชมแค่เปิดคลิปก็น่าจะรู้นะครับว่าวันนี้เราจะมาฟูกับนักเตะอะไร หูยดูนักเตะทั้งสิบเอ็ดตัวดิคุณผู้ชมหน้ายิ้มหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้โห บอกตรงกว่าจะได้มาแต่ละตัวแม่งหายากจัดอ่ะคุณผู้ชมและดูแบ็กซ้ายผมพี่อุ้มธีรทรอ่ะครับผมโกอุ้มอ่ะครับติดมาด้วยอ่ะแค่นั้นแหละ <laughs> ยิ้มแฉ่งเลยนะครับเนี่ยสำหรับธีรทรโหฝากแบกกองหลังด้วยนะแล้วดูแผนมากับแผนสามหนึ่งสามสามคุณผู้ชมนักเตะหน้ายิ้มการ์ดแบบเนี้ยหายากแล้วแต่ดูแผนสิครับ <laughs> มีแค่กองหลังสองตัวนะครับแบ็กซ้ายอีกหนึ่งตัวแบ็กขวาเนี่ยผมไม่มีนักเตะหน้ายิ้มนะครับหายากมากแต่ก็ไม่เป็นไรผมยังเชื่อมั่นและศรัทธาฝีมือของผมอยู่นะคุณผู้ชมโอ้ยฟันขาวมากเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้โหแจกรอยยิ้มจัดนะแค่นั้นแหละยืนคู่มากับประธานเป้นะครับผมตัวนี้ก็แอบยิ้มเล็กน้อยนะฮะเราจะอ้างอิงจากหน้าการ์ดนักเตะนะครับผมยิ้มฟันขาวมากเลยว่ะคุณผู้ชมส่วนมากนะฟุตบอลไม่ฟันขาวไปเชื่อเถอะส่วนใหญ่อะทำวีเนียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีเนียเนี่ย เหลืองเตอร์ <laughs> อะไรวะ แต่ดูลูมินิเก้ตอนแรกดูแบบไกลๆอาจจะไม่ยิ้มใช่ไหมแต่ถ้าซูมดูแบบใกล้ๆเนี่ยยิ้มแฉ่งนะครับเนี่ยแอบมีแบบเล็มฝีปากเล็กน้อยนะฮะแล้วคลิปนี้คนดูจะได้เห็นลูมินิเก้ยืนกลางลุกด้วยแค่นั้นแหละโอ้แล้วก็จะมีเมสซี่นะครับผมที่ยิ้มอ้าปากกว้างเลยนะครับเนี่ยกลางรับก็จะเป็นโชนี่โค้ดนะครับผมแอบมีแบบยิ้มเล็กน้อยอ่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญแม่งมีนักเตะทีมชาติไทยอย่างโกอุ้มติดมาด้วยในเกมนี้ไม่ได้เล่นแบบนานมากๆแล้วนะครับนักเตะทีมชาติไทยหรือว่าธีราทรนะครับเนี่ย โคตรคิดถึงเลยไม่คิดไม่ฝันว่าจะติดทีมมาด้วยเพราะว่าธีราทรหน้ากัดยิ้มอ่ะนี่ก็แอบยิ้มเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับมาร์ติเนสนะฮะแมนยูส่งเข้าประกวดว่ะเสียดายตอนแรกผมอยากเอาแฮร์รี่แม็กควายมาเว้ยคุณผู้ชมแต่ดูหน้าการ์ดมันแม่งไม่ยิ้มอ่ะแม็กควายดู โอ้โหมึงทำหน้าตึงทำไมวะแอคเฉย <laughs> ในชีวิตจริงเนี่ยยิ้มใหญ่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยฮัลโหลดีนะที่ฟันไดยิ้มถ้าเกมนี้ไม่มีฟันไดไม่รู้ว่าเกมลับมันจะแบบออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคุณผู้ชมส่วนประตูเนี่ยก็จะเป็นชไมเคิลนะครับอันนี้แบบแอบยิ้มอ้าปากเล็กน้อยนะ <laughs> ถ้าไม่มีชไมเคิลผมก็ไม่รู้เลยว่าจะเอาใครมาแต่ดีนะที่แบบมียิ้มอยู่เออถือว่ายิ้มแหละให้ผมเถอะคุณผู้ชมเสียตัวจริงเนี่ยเรายิ้มหมดเลยนะครับผมรอดูนะครับว่าเอาไปไต่แรงสู้กับฝ่ายตรงข้ามนักเตะหน้ายิ้มของเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่า ยิ้มกระชากใจอ่ะแค่นั้นแหละไหวไม่ไหวไม่รู้แต่ขอยิ้มไว้ก่อนนะฮะทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะคุณผู้ชมยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะเอาไปไต่แรงนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์ละกันคุณผู้ชมกับฟลูนักเตะหน้ายิ้มของเรานะฮะจะมอบความสุขคลิปนี้ให้คุณผู้ชมอย่างแน่แต่ไต่แรงไม่รู้ว่าจะไหวนะจะเล่นให้เต็มที่ก็แล้วกันนะครับผมแล้วเราไปลุยกันได้เกม เป็นไงเคสโทรศัพท์ผมยังยิ้มอ่ะแค่นั้นแหละเกมนี้จะยิ้มทั้งในชีวิตจริงและในเกมด้วยนะครับเนี่ยจะไม่มีการหัวร้อนเด็ดขาดอ่ะแค่นั้นแหละโอ้ยแล้วเจอกับทีมชาติอะไรครับเนี่ยดูครับยิ้มทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงนะคุณผู้ชมส่วนใครในชีวิตจริงมีปัญหาอะไรก็ขอให้ยิ้มสู้เขาไว้นะครับผมคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับผมยิ้มสู้แล้วนายอ่ะจะผ่านเรื่องเลวร้ายไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนแค่นั้นแหละอุ้ย ทีมมันตึงจังวะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเราโดนสักกี่ลูกเนี่ยเราก็จะยิ้มสู้เราจะไม่มีทางหัวร้อนนะครับผมยังไงโกอุ้มแบกด้วยนะพวก <laughs> คุณผู้ชมขอกำลังใจด้วยขอคนละหนึ่งไลค์คลิปนี้ต้องเป็นให้กำลังใจให้นักเตะยิ้มของเรานะครับก็รอดูว่าเราจะใช้นักเตะยิ้มกระชากใจเนี่ยผ่านไปได้หรือเปล่าในเกมนี้จะชนะหรือเปล่านะแล้วเราไปดูกันได้เกมทีมมันตึงจังวะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราจะยิ้มสู้
Lo que refleja la magnitud de este choque.
จะ ยิ้มรับมาในวันที่ใจอ่อนแอคุณผู้ชมเคย
Condiciones perfectas
ฟังป่ะบอดี้สแลมอะแค่นั้นแหละ
para que nos partidazo.
ไหวๆนะพวกผมยังมั่นใจในฝีมือตัวเองอยู่
El Giuseppe Meazza,
หูยทารามินโดนชน
un anfiteatro que deja boquiabierto a cualquier
แทงได้อยู่ครับผม ลุม ลุมลุมสวยหลบสวยดาบสวยสัตว์โอ้โหเป็นยังไง ลูมินิเก้แม่งสุดจัดเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้โหเล่นกองกลางลุกได้นะครับแล้วเล่นได้ดีด้วย ยิงคมแบบนี้ใครไม่มีกลางลุกเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ลุงลุมนะฮะแม่งเก่งทุกตำแหน่งอ่ะแค่นั้นแหละขอให้ได้ดับแล้วซัดหลอดม่วงอ่ะ โอ้โหฟลูนักเตะหน้ายิ้มของเรานับหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยโอ้ยแล้วมันแม่งปรับบุกหนึ่งขีดมาเลยว่ะ ก็มาดิครับผม ผมไม่กลัวเจออะไรเราก็จะยิ้มสู้ต่อให้ทีมนายจะเก่งสักแค่ไหนเฮ้ยโอ้ย ประตูผมปัดด้วยมือเดียวด้วยเป็นไง หกสู้นะพวก ผมแม่งหกสู้ไม่ได้หรอฟูนักเตะได้ยิ้มเราอ้าวแต่ติดลูกลุ่มปาดไปโอ้โหยิงก็ได้จ่ายก็ดีว่ะแล้วรามิน fake shot ตบโอ้โหไม่จะตบเข้าในไม่ได้ว่ะ
Busca un compañero.
แน่นอนว่าคลิปนี้จะไม่เห็นผมหัวร้อนแน่ <laughs> ยิ้มสู้ไว้พวก
Bélgica sigue ganando
มาดิ เฮ้ ทำอะไร
Esto continúa uno a cero.
เจอมาร์ติเนสผม แล้วเมสซี่ปาดชิวชิวไปวิปาดให้รามีเลย เรามี ปีกจอมบุกอยู่นะฮะ
Distribuye por el costado derecho.
เข้ากลางปาดนิดนึงโอ้ยลุมๆนั่นจังหวะ
Rummenigge.
เดียวอ่ะ
La juega profunda.
แล้วโอ้โหหลุดเลยเหรอ กองหลังเรามีแค่สามตัวนะคุณผู้
Recibiendo está el goleador Van Basten.
ชม อย่าพลาดครับคุมกองหลังไว้ดีๆนะ อย่า
Van Basten.
มาดิมาดิ เฮ้ยโอเค
Aprovecha la posibilidad.
โอ้โหชไมเคิลเรายังเหนียวอยู่แค่นั้นแหละ
Estupenda respuesta del arquero.
Qué instinto, qué ubicación,
ไอโต้แม่ง
qué calidad para atajar.
โขกสู้ไม่ได้ อ้าว โหแม่งแต่ยังเข้าทางฝ่ายตรงข้ามว่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมเราก็จะยิ้มสู้
Beckham.
ไม่หัวร้อนหรอกหน้า
Andrés Iniesta.
มาดิ อย่าโดนนะ
Hakimi.
อย่า โดน
El envío para él.
โอ้โห
Se eleva y cabecea. Maravilloso lo de Batistuta.
เอาแล้วครับผมฟูนักเตะได้ยิ้มเรา
Golazo, golazo, me vuelvo loco, Batistuta.
โดนตีเสมอว่ะคุณผู้ชม
Empató, increíble.
แบบนี้แหละผมชอบยิงกันไปยิงกันมา
Momento apasionante del partido, amigos del fútbol.
มันจะได้ตึงๆนะครับผม คนดูจะได้มีความสุขด้วย
Perfecto. Apareció cuando el equipo más lo necesitaba.
เกมมันๆตึงๆแบบนี้
Ahora todo vuelve a empezar.
ปัด
Es un partido muy abierto, está para cualquiera.
โอ้โหแม่งลามีนแม่งหลบไม่ได้
No pudieron pararlo nunca, Diego querido.
คิดถึงชุดหลักตัวเอง ว่ะ
Tremendo esto.
Batistuta es un jugador muy complicado de marcar. Los defensores intentaron desestabilizarlo, pero no pudieron evitar que rematara.
ใจเย็น ชิวๆ หกสู้ โอ้โหไม่ได้ว่ะ
Se reanuda el encuentro
วิ
con un empate en el marcador.
ดูเอธีราทรผมหายไปไหนวะ
Es un partido muy parejo entre dos de los mejores equipos.
ลูมิเกะหยอดไป
Con tantas figuras desequilibrantes podría pasar cualquier cosa.
โอ้โห ล้ำหน้า
Y no llega a destino
สวย ปัด ปัดปัดไป
y se la termina arreglando al contrario.
มาแหละครับ ผมรามีนผมฟอร์มแวนพร้อมแวนพร้อมแวนแล้วเปิดโอ้โหไม่จะเปิดเข้าในไม่ได้โอ้โห
Un error de cálculo.
แล้วตบไม่ได้
¿Se va la pelota al córner o no? A ver, no, no.
เสียดายจัดแม่งฟันได้เติมมาคุณผู้ชมใกล้จบครึ่งแรกแล้วเวลาแม่งไวมากเวลาแห่งความสุขทำไมมันเร็วจังวะ
Saque de arco.
สวย
Está atento y corta.
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
รามินวิ่งหน่อยบุกทางรามิ นโหรามินแม่งไม่ค่อยเติม
Estamos en tiempo adicionado.
เลย
En cualquier momento se termina esta historia.
เทียน ทดสองนาทีล้นอย่าเพิ่งเป่านะ
Tiene el remate.
เฟก
Tiene espacio.
ช็อต
Puede ser.
โอ้ย
Guardiola.
ได้แค่ง้างหัวคุณผู้ชมจบครึ่งแรกไปยังหนึ่ง
Mierro que marca. ¿Qué marca, amigos? El fútbol que se ha terminado la primera mitad.
ประตูต่อ หนึ่งนะครับเนี่ยสำหรับฟูนักเตะหน้า ยิ้มเรา โอ้โหต้องรอดูข้าง หลังนะครับว่า
Fue un primer tiempo interesante, bastante entretenido, con dos goles y un empate que dudo que se mantenga para la segunda parte.
จะเป็นยัง ไงจะยิ้มสู้ชนะ ได้หรือเปล่าในเกม นี้นะ โอ้ตั้งแต่มันปรับบุกหนึ่งขีด มา
Se pone la pelota en juego, amigos.
เกมแม่งก็สูสีเลยว่ะ
Ya están jugando la segunda parte.
ธีรทรปาดโอ้โหสวย จัดเฮ้ยผมอยากให้ธีรทรเปิดเติมหน่อยธีรทรดูธีรทรโอ้โหแม่งไม่ได้
La filtra la carrera.
ใช่แบ็กซ้ายเอเชียเนี่ย เปิดมาเท่าไหร่
Juega el balón hacia atrás y vuelven a empezar.
ใจเย็นครับผมอุ้ย
Se planta firme y le roba la pelota.
อุ้ยมันแซงด้านหลังผมอุ้ยอะไรครับเนี่ ยอุ้ยแต่แต่ไม่เป็นไร
Van Basten que domina.
เรายิ้มสู้
Pase al hueco. ¿Cómo la picó?
อย่าหัวร้อน
Tremendo.
Muy, muy inteligente para recibir a espaldas
อย่าหัวร้อนเด็ดขาด
de la defensa.
ต้องยิ้ม
Pase cruzado de Hakimi.
อย่าโดนโอเค
Arriba, cabezazo.
ใจเย็นๆสู้เขา
Aleja el peligro.
Y se la jugó.
ยังได้อยู่ใจเย็นเข้ากลางไปก่อน
Rummenigge.
ปาดดีๆปาดดีๆธีรทรเติมหน่อยธีรทรโอ้ธีรทรผมไม่เติมเลยว่ะ เกมครับผม
Messi.
เข้ากลาง เจาะไม่ได้เลยว่ะคุณผู้ชมด้วย ดาบขอสัตว์ไก่โอ้โหมาแล้ว เอาแล้วครับผมฟลูนักเตะหน้ายิ้มเราขึ้นนำอีกครั้งด้วยดูเอ โหเป็นการ double touch แล้วหลอดม่วงหน้ากรอบอีกแล้วนะครับ เนี่ย
Y ahora de nuevo pasa a ganar el partido.
เอาว่ะสองหนึ่งแล้วว่ะคุณผู้ชม ต้องชนะให้ได้นะ
Enorme gol con un pase de taco incluido.
บัว ยิ้มสู้แล้วทุก
La meta enfrentó al arquero y hay un golazo.
อย่างจะผ่านไปด้วยด้วย ดีว่ะ
Engañó a todos con una serie de amagues y definió con mucha serenidad.
อาคิมิอย่าให้มันเปิดอย่าให้มัน เปิดคุมกองหลังไว้ดีๆ
Excelente jugada individual.
ของสู้
Allí va el cabezazo.
โอ้โหไม่ได้โขก ดีนะครับที่ เขาโขกออกนะครับเนี่ย
Otra vez el mismo remate. Otra vez el...
ขอแก้เกมกันว่ะคุณผู้ชม
Por afuera. Y eso es una buena señal.
นักเตะหน้ายิ้มของเราหลุยส์โซเลสมา แกเรตเบลเฮ้ยเปลี่ยนหน้าคู่แบบนี้ดีกว่า กองกลางเอาใครดีวะคุณผู้ชม เบคแคมมาแทนรามีเลยฮะ พี่เหยินพี่เหยินเรามา มาประมาณนี้นะคุณผู้ชมกองหลังไม่ <laughs> กองหลังไม่มีเปลี่ยนนะครับเพราะว่าหลังเรามีแค่สามตัวที่มันน่ายิ้มจริงๆอ่ะคุณผู้ชมโอ้ยังไงก็สู้ๆนะผมฟานไดนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดูคลิปนี้ให้จบว่าเราจะรอดหรือเปล่าในเกมนี้นะ ต้องรอดดิวะ
Se viene la modificación antes de reanudar el juego.
เหลืออีกไม่กี่ นาทีนะคุณผู้ชมปรับเกมรับก่อนกองหลังไม่มีเปลี่ยนนี่แหละคนอันตรายแต่หยอดไป
Y el desmarque, atención.
เบคแคมแซงไหม เอ้าเบคแคมเบคแคม โอ้ยนิดเดียว
Estaba atento para interrumpir esa acción.
ขออีกเม็ดได้ไหมเพื่อ เป็นการันตีเรา
Siguen arriesgando sobre el final, a pesar de estar en ventaja.
จะได้แบบชัวร์ๆหน่อย ไม่อยากเสมอด้วยโอ้โหแต่ แทงไม่หลุดว่ะ
Espero que no lo terminen lamentando.
มันโยนมาฟาไดโอเค
Muy atento para bloquear el pase.
ตอนนี้เรา ต้องครองเกมนะคุณผู้ชมอย่าเสียบอลง่ายนะฮะ นาทีที่แปดสิบละธีราทรเติมหน่อย
Ronaldinho Gaúcho.
เฮ้ยพี่อุ้มผมอยากเห็นพี่อุ้ม assist ว่ะพี่อุ้มยืนได้ลงเต็มเกมเลยนะครับเนี่ยสำหรับธีราทร พลิกพลิกสปินส ปิน
Tiene la pelota por el sector izquierdo.
โอ้
A ver qué intenta.
สปินสู้ไม่ได้เลยว่ะสำหรับพี่อุ้มเรา
Estuvo firme, sólida la defensa.
เอ้าเอ้าเฮ้ยอย่าพลาดอุ้ยชิบ
Pero ojo,
หายอย่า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 
este es bravo, ¿eh? Le gusta encarar.
อย่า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 
Cuidado, esta puede ser. Saca el remate.
อย่าโอเค
Brillante el arquero, espectacular.
ยิ้มสู้ไว้ เราต้องยิ้ม
El arquero volvió a exhibir sus grandes habilidades para atajar.
สู้ แปดสิบแปดแล้วเข้ากลาง
Bélgica tiene el triunfo en el bolsillo.
ธีราทรลังไม่เติมเลยธีราทรเติมหน่อย
Esto se está terminando.
เจน พี่อุ้มพี่อุ้มเติมหน่อยพี่อุ้ม
Rummenigge.
โอ้ยอ ย่าเสีย
Beckham vuelve a ganarla.
ไม่เออโอ้โหแล้วหอมแดกอย่าโดนแซงอย่าอย่าโอเค
Dembélé que la controla. Rompió la defensa, atento.
โอเค
Con el silbatazo del juez
รอดเป่า ฟลูนักเตะหน้ายิ้มเรา
terminado el partido, final del juego.
ชนะจนได้นะคุณผู้ชม
Atacaron y atacaron.
โอ้โห บอกตรงว่าหาตัวนักเตะยากมากๆแล้วแต่ละตัวเนี่ยเราไม่
Fue una victoria trabajada, sacrificada, sufrida, pero finalmente el festejo es todo suyo.
คุ้นชินกับนัก เตะแล้วก็กับแผน ด้วยนะมันอาจจะอาจจะเล่นแบบ อึดอัดนิดนึงนะฮะแต่เรา
Rummenigge fue el mejor del partido y no creo que alguien lo discuta.
ก็จะเจอ ปัญหาหรือว่าจะเจออะไรก็ช่าง
Realmente
เราก็จะยิ้มสู้นะฮะ
jugó un partidazo.
ผ่านไปได้ด้วย
¿Qué sensaciones te dejó el partido?
ดีเห็นไหม เรายิ้มสู้ในครั้งนี้ก็ทำให้
Hacer un gol tempranero siempre es clave.
ชนะมาสองหนึ่งนะครับเนี่ยใครเป็น
Eso fue exactamente lo que... Y a partir de ahí nunca perdió el Control, el resultado es justo.
เอ็ม วี พีวะ โอ้ยดูเอกับรูมินิเก้ว่ะคุณผู้ชมซัดกันไปคนละลูกนะครับเนี่ยสุดจัดสำหรับฟลูนัก
Señoras, señores, amigos del fútbol, después de esta emocionante noche de fútbol,
เตะหน้ายิ้มของเราทำให้คนดูไม่ผิดหวังนะ
muchas gracias por su compañía.
ครับชนะมาจนได้นะ ครับผมส่วนคลิปนี้ใครที่เจอปัญหาอะไรอยู่ก็ขอให้สู้ๆนะครับผม
En nombre de
ยิ้มสู้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคุณผู้ชมก็เหมือนทีมของผมทีมนี้เห็นปะยิ้มสู้จนชนะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.